ครับผมเจอกันอีกรอบนะครับผม กับทีมงานเรานะบุญมีบาดาลนะครับ ก็บ่อนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะผม ก็พอดีตั้งเป้าไว้กับลูกค้านะว่าจะเจาะ แปดสิบเมตรนะครับ พอดีน้ำเยอะมากครับบ่อนี้ทางคุณพ่อท่านก็เลยว่า วางแผนไว้ จะเจาะแปดสิบทีนี้พ่อเห็นน้ำเยอะแล้วก็ว่าเลยว่าเอาแค่เจ็ดสิบก็พอนะ เจ็ดสิบเมตรนี่ก็โอเคแล้วนะผม เราก็เลยเหลืออีก สามสี่เมตรครับ ก็ จะทะลุเป้าหมายแล้วนะครับเจ็ดสิบเมตร ก็ดูน้ำครับ อันนี้ท่อแปดนิ้วนะครับครับดูน้ำไหลครับ ก็เช่นเคยครับน้ำบ่อนี้การันตีได้แน่นอนเลยครับใช้ยังไงก็ไม่หมดนะครับผม ไม่ใช่ว่าใครจะได้อย่างนี้ทุกบ่อนะครับ ก็ แล้วแต่พื้นที่ของ เรานะครับ แต่นี้พื้นที่ของลูกค้าท่านก็ น้ำเยอะ เจอตาน้ำใหญ่ก็ก็ได้นะครับ แต่บางพื้นที่เห็นเจาะแล้วทำไมไม่ได้น้ำเยอะก็ก็มันก็หลายหลาย หลายอย่างครับ หลายปัจจัยประกอบกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะได้เหมือนกันทุกบ่อมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ บางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่หาน้ำยากก็ ก็ ยังว่านะครับ บางพื้นที่ก็ มีตาน้ำแต่ไปเจาะไม่เจอตาน้ำก็มีเหมือนกันนะครับ มันก็ของใต้ดินนะครับมันไม่มีใครรู้ เท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าดวงดีไปครับ ลูกค้าท่านก็ ถือว่าบุญญาวาสนาดีนะครับที่ได้น้ำเยอะๆอย่างนี้นะครับผม ก็ดีใจกับท่านด้วยนะครับเราก็ อยากได้เยอะอย่างนี้ทุกบ่อแล้วครับแต่บางทีมันก็ไม่ได้ ตาม เราต้องการก็ ไม่รู้จะว่าไงนะ แต่ถ้าได้อย่างนี้ก็โอเคนะ ดีนะ ก็เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด สี่ สอง ห้า ห้านะครับสนใจนะครับ อยากจะสอบสอบถามเรื่องบ่อบาดาลอยากสอบถามเรื่องเจาะบ่อนะครับ ปรึกษาได้นะครับขั้นตอนการขุดเจาะเป็นยังไงนะครับ มีปัญหาเรื่องใดก็ สอบถามมาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ชุมแพนะผม ชุมแพขอนแก่นครับ วันพรุ่งนี้น่าจะไปที่โพชัยนะ โพชัยร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ทางโซนร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ก็ ติดต่อได้นะครับ แล้วก็อีกสามสี่วันก็จะขึ้นไปที่อุดรธานีนะครับผม ก็ไว้เจอกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ